ในช่วงที่บริษัทจดทะเบียนนะครับทยอยที่จะประกาศผลประกอบการออกมานะครับ ก็จะมีนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับที่จะเข้าเก็งกำไรในหุ้นที่คาดว่าจะมีผลประกอบการออกมาดีหรือว่าโดดเด่นนะครับ มีกำไรเติบโตที่สูงนะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ ราคาของหุ้นนะครับก็อาจจะปรับตัวลดลงทั้งที่มีผลประกอบการออกมาดูดี หรือมีการเติบโตนะครับ ในขณะที่หุ้นบางตัวนะครับ ราคากลับพุ่งขึ้นสูงนะฮะ ทั้งที่ผลประกอบการนั้นออกมาไม่ได้ดูดีมากนัก หรืออาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไป ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ การปรับตัวขึ้นลงนะครับของราคาหุ้นก็เกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจ การลงทุนในโครงการต่างๆ รวมถึงผลประกอบการของหุ้นเองด้วยนะครับแต่ก็มีหลายครั้งนะครับที่ราคาหุ้นนั้นเคลื่อนไหวสวนทางกับปัจจัยต่างๆเหล่านั้น โดยเฉพาะตัวเลขของผลประกอบการครับ การเก็งกำไรในหุ้นที่คาดว่าผลประกอบการจะออกมาดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับใช้ในการลงทุน แต่การที่ราคาหุ้นปรับตัวสวนทางกับผลประกอบการนั้นนะครับ ก็อาจจะสามารถอธิบายได้ในหลายสาเหตุ เช่น มีนักลงทุนจำนวนหนึ่งนะครับเข้าซื้อหุ้นเพื่อเก็งกำไร กับผลประกอบการก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขออกมานะครับทำให้ราคาหุ้นนั้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ และเมื่อมีการประกาศผลประกอบการออกมานะครับ แล้วตัวเลขก็ออกมาดีตามคาดครับ ก็อาจจะเกิดแรงขายทำกำไร หรืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเลขผลประกอบการที่ออกมาดีนั้นนะครับ อาจจะน้อยกว่าที่คาดการไว้ ก็อาจจะเกิดแรงขายของนักลงทุนนะครับ เพราะว่าผิดหวังในการคาดการณ์กำไรของหุ้นตัวนั้นก็เป็นได้นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า sell on fact นั่นเอง ในขณะที่หุ้นบางตัวนะครับ ประกาศผลประกอบการออกมาก็ไม่ได้ว่าจะมีกำไรสวยงาม หรือบางบริษัทอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำ แต่ราคาหุ้นนะครับกลับพุ่งขึ้นสวนทาง ก็อาจจะอธิบายได้ว่าผลประกอบการที่ลดลงหรือขาดทุนนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะน้อยกว่าที่คาดการไว้ หรืออาจจะวิเคราะห์ได้ว่าผลประกอบการนั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำสุดแล้วนะครับ นักลงทุนก็จะเลือกลงทุน เพราะมีความหวังว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะฟื้นตัวนะครับ ผลประกอบการกำลังจะกลับมา ก็ทำให้มีแรงซื้อให้ราคาหุ้นตัวนั้นเพิ่มขึ้นไปนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า buy on fact นั่นเอง จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นนะครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวสวนทางกับผลประกอบการได้นะครับ ในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไปในทิศทางเดียวกับผลประกอบการก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนหลาย ๆ ท่านเพียงแค่วิเคราะห์ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ เราอาจจะต้องดูในช่วงของจังหวะเวลาการลงทุนด้วยนะครับ วิเคราะห์ในเรื่องของช่วงเวลาหรือว่าช่วงราคาของการลงทุนด้วยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนของเราได้ครับ